สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มานี่คนทำสวนเรียนกะสิพาเลาะสวนคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มาเปิดน้ำหดทุเรียนพี่น้อง ก็พาพี่น้องชมดอกทุเรียนไปพร้อมพี่น้อง ทุกคน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สิพาพี่น้องเลาะสวนคือเก่าพี่น้อง เบิ่งในดอกทุเรียนนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตอนดอกออกเนาะพี่น้อง ก็พาพี่น้องชมสวนพี่น้องเอ้ย ดอกทุเรียนก็ออกเต็มต้นบาดที่นี่ แต่นี่สวนอยู่ที่ชุมโลงเด้อพี่น้อง พาพี่น้องเลาะสวนที่ชุมโลง มาเปิดน้ำหดพี่น้อง หมู่เพื่อนทุกคน ชาวทำสวนเรียน เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง บ่ได้เว้าแต่ว่าคนทำสวนเรียน ได้เป็นกำลังใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง หรือว่าทุกคนที่เห็นคลิปแม่น้องบังออนเด้อพี่น้อง อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่น้องบังออนแหน่พี่น้อง สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะพี่น้อง นี่สวนที่ชุมโลงพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะสวนที่ชุมโลง เปิดน้ำหดพี่น้อง ฝนบ่ตกพี่น้อง ฝนบ่ตก พาพี่น้องมาเลาะสวนพี่น้อง ฝนบ่ตกแล้วก็เลาะสวนไปนำ เปิดน้ำไปนำพี่น้อง ถ่ายสวนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาทำสวนเรียนหรือว่าเฮามาทำงานที่สวนเรียน เฮาก็ถ่ายสวนเรียนให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง สวนทุเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ช่วงนี้ก็ดอกออกเต็มต้นแล้วพี่น้อง ออกเต็มต้นก็พาพี่น้องเลาะเบิ่งดอกทุเรียน แล้วก็เลาะเบิ่งสวนนำพี่น้อง ดอกกำลังเป็นมะเขือพวงพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นมะเขือพวงเด้อพี่น้องเด้อ สวนอยู่ที่ชุมโลงนี่ออกนำหลังหมู่พี่น้อง หรือว่าออกนำหลังเพื่อนนั่นเองพี่น้อง เพราะว่าแต่ละสวนนี่ออกจนเป็นหางแย้ บางสวนก็เป็นหมากแล้วพี่น้อง เป็นลูกแล้ว สวนที่ชุมโลงนี่ออกนำหลังหมู่ เบิ่งกว่าหาพี่น้อง ดอกนะเต็มกิ่งเต็มง่า เป็นแบบซี้กะม่วนได้พี่น้องเอ้ย ผู้ทำงานสวนก็ได้ เห็นดอกเต็มต้นเต็มกกก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจ พาพี่น้องเลาะสวนพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายดอก คนทำสวนเรียนก็เลาะสวนแต่ละมื้อแต่ละวัน บ่มีหยังหลาย ตีดอกปลายกิ่งพี่น้อง ช่วงนี้ดอกออกเต็มต้น เลาะตีดอกปลายกิ่ง แต่มื้อนี้หยุดก่อนมื้อนี้ เพราะว่าต้องเปิดน้ำพี่น้อง ฝนบ่ตกต้องแล่นเปิดน้ำก่อนเนาะ เพื่อสิแล้ว เพราะว่าเฮ็ดหลายแปลงพี่น้อง เพื่อสิแล้วก็แล่นเปิดน้ำ นี่ก็แล้วมาแล้วสองแปลงพี่น้อง นี่ก็มาสวนที่ชุมโลง มาสวนที่สามเลยพี่น้อง <coughs> สวนที่สามเลย เบิ่งแน่ดอกนะพี่น้อง เบิ่งแน่นะ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย ทำสวนเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ ช่วงนี้ก็ช่วงดอกออก ดอกออกกับเลาะสวนคือเก่าพี่น้อง เลาะตีดอกปลายกิ่ง หากมื้อนี้บ่ได้ตีดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งดอกเฉยๆ เพราะว่ามาเปิดน้ำพี่น้อง เปิดแล้วสวนนี้ก็สิไปอีกสวนหนึ่ง แล้วบัดทีนี้ยังสวนนาเหลงพี่น้อง แล้วไปแล้วสวนที่น้ำตก ต่อมาก็มาสวนที่ชุมโลงพี่น้อง <coughs> เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ บ่มีหยังหลาย ถ่ายสวนให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งดูผู้ต้นนะ อย่างสวยงามเลยพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้เปิดแล้วแล้ว พามาเบิ่งดอกพี่น้อง ต้นน้อยก็ออกส้มต้นน้อย ดอกทุเรียนปีนี้ออกอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย ออกทุกต้นทุกกกเลย บ่มีกกใดว่าสิบ่ออก บ่มีต้นใดว่าสิบ่ออก นี่แหละพี่น้อง การทำสวนเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ ถ้าดอกออกมาเต็มต้นแบบซี้ก็คนทำก็ดีใจพี่น้อง ถ้าบ่เห็นดอกนี่ก็เมื่อยคือกันได้พี่น้องเอ้ย ทำงานสวนเรียนก็ได้ เบิ่งดูนะ ดอกเบิ่งซอยกันพี่น้อง ออกทุกกิ่งทุกง่าเลย พาเลาะเบิ่งทุกต้นโลด งามพี่น้อง ต้นก็งาม โอ้ เปิดยังบ่แล้วน้ำก็ได้ พาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อน เลาะเบิ่งต้นทุเรียน เบิ่งดอกไปนำ เบิ่งเบิดทุกอย่างนั่นแหละเนาะพี่น้อง เบิ่งเลยนะ ใบก็เขียวจิกสิโออยู่ เสมอต้นเสมอปลายพี่น้องเอ้ย ก็สวนที่ชุมโลงนี่ก็ต้นเสมอเลย ต้นส่ำกันเบิดพี่น้อง เงาค่ะ ดอกออกเสมอเลย บ่ได้ออกก่อนออกหลัง ออกส่ำกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทำสวนเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ เบิ่งเอาค่ะ แต่ละต้น เต็มต้นทุกต้น อันนี้เพิ่นเอิ้นมะเขือพวงพี่น้อง กำลังเป็นมะเขือพวง ตีดอกไปกิ่ง ตีไปแล้วสองรอบแล้วพี่น้อง สวนที่ชุมโลงนี่ ฟังเบิ่งอีกก่อน ถ้ามีมาอีกก็สิได้เลาะตีอีกพี่น้อง แต่บัดนี้บ่ได้ตีดอก เปิดน้ำซะก่อนบัดนี้ ฝนบ่ตกหลายมื้อเลย มาเปิดน้ำหดก่อนพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง สวนทุเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ต้นน้อยต้นใหญ่สับสนปนปีกันไปพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีแต่ต้นใหญ่นะ ต้นน้อยก็มีคือกัน ดอกก็หลายพี่น้องเอ้ย ดอกก็ได้ทุกต้นส่ำกันเบิด ดอกทุเรียนออกปีนี้ออกดีดีพี่น้อง ชาวสวนทุเรียนนี่ดีใจบ่ได้ให้เว้า เพราะว่าดอกออกหลาย ดอกออกทุกแปลงพี่น้อง เกือบทุกแปลงเลย ออกคือกันเบิด